สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาทำเมนูแกงอ่อมครับผม เป๋นอ่อมไก่เด้อครับ ได้ไก่มาหนึ่งตั๋วครับผม บ่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วเนาะ ครับ ไก่โคราชเนาะ จะพามาแก๋งอ่อมครับ แก๋งอ่อมสูตรเหนือเนาะ สูตรภาคเหนือเนาะ น้ำ เป๋นไก่บ้านเลยเนี่ย ไก่บ้านโคราชอี้เนาะ ครับผม จะพามากกไก่กั๋นครับผม ใบเกิ่งเนี่ย ทำแค่ครึ่งเดียวพอครับผม กิ๋นหมด ทำครึ่งตี้มีคอนี่เนาะ มาหั่นกั๋นเนาะ กกเลย กกเล็บเอา เนี่ย ไม่ใช่ไม่มีหัวใจ ครับ ได้เวลาต๋ำพริกแกงเนาะ ใส่เกลือลงไปครับผม นี่ ป่นเนาะ ตะไคร้ซอยครับผม ข่า กระเทียมครับ นี่ ใส่ไปก่อนเนาะ แล้วก็เม็ดผักชีครับผม เม็ดหอมป้อมเนาะ ใส่ลงไปครับผม นี่ แล้วก็พริกแห้งครับผม พริกแห้ง ครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ ครับ นี่ จากนั้นก็ต๋ำครับ
ปวดแขน โอ้ย หยังวะ
จากนั้นก็ใส่หอมแดงครับ หอมแดง ใส่กะปิลงไปครับ ฉีกใบมะกรูด ใส่ลงไปหน่อยนึ่ง โอเค ประมาณนี้ปอครับผม ตั้งกระทะครับผม ใส่น้ำมันครับ ปืด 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 เดี๋ยวเอาพริกแกงมารวนครับผม นี่ มารวนหรือว่าเอามาผัดเนาะ ผัดหอมๆ ครับ รอน้ำมันฮ้อนสักกำ เมา ครับ มันฮ้อนแล้วครับผม ผัด ผัดจ๋นหอมเลยครับผม โอ้ แตงดัง โอเค จากนั้นเราเอาไก่ลงไปครับ นี่ คนไปครับผม พริกแกงเข้มข้นแน่นอนครับผม สูตรไอ้ทางภาคเหนือเนาะ หลังจากเฮารวนได้ประมาณนี้ เฮาเติมน้ำครับผม น้ำล้างครกขาดบ่ได้ครับ ใส่ไว้ปุ้ม นี่ครับ ระหว่างนี้เฮาก็รอครับ ประมาณเกิ่งชั่วโมงครับ รอจ๋นไก่สุกเลยครับผม ง่ายๆ ครับ เมนูแกงอ่อมเนาะ รออย่างเดียวขั้นตอนนี้ครับ ผ่านไป 30 นาทีได้ครับผม ตอนนี้ไก่ก็สุกเรียบร้อยครับผม นี่ไก่ ครับ จากนั้นก็ใส่รสดีครับ ประมาณนี้ น้ำป๋าครับผม หนึ่ง สอง สาม ครับ ง่ายๆ ครับผม เมนูแกงอ่อมทางภาคเหนือนะ แต่วันนี้ขาดอย่างนึ่งครับ ขาดผักชีเนาะ แต่บ่เป๋นหยังครับ เฮาใส่ใบมะกรูดกับนี่ครับ ตะไคร้ลงไปครับผม เป๋นไดครับผม หน้าต๋าเมนูแกงอ่อมง่ายก่อ ลองไปทำต๋ามดูครับผม แต่วันนี้เป๋นแกงอ่อมไก่เนาะ เป๋นกับแกล้มก็เหมาะเด้อ กิ๋นกับข้าวก็ลำครับผม โอเค ครับผม ปิดแก๊สเลยครับผม ปิ้ง เนี่ย สุกเรียบร้อยครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับผม วิธีการทำเมนูแกงอ่อมครับ วันนี้ทำไก่ครึ่งตั๋วครับ ตักเลยครับ โอ้ ไหล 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 ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป๋นประมาณนี้ครับ เป๋นก๋านนำเสนอเมนูบ้านๆ พื้นเมืองเนาะ เป๋นอาหารเหนือครับ เมนูแก๋งอ่อมไก่เนาะ ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ ไว้ปะกั๋นคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ นี่